สลดหนุ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซิ่งกระบะฝ่าความมืดเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนต้นไม้กระเด็นตกน้ำเสียชีวิตคาซากชาวบ้านพยายามช่วยเต็มที่แต่ไม่ทันผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีฐาน สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ จุดรอรับแจ้งเหตุบ้านสหกรณ์นิคมและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย ทน สามสี่ ศูนย์ศูนย์ ฐานบุญวิภาจุดทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีรถยนต์กระบะเสียหลักตกลงไปจมอยู่ในแอ่งน้ำริมทางโดยมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับอยู่เหตุเกิดบริเวณถนนบ้านสะพานลาวหมู่ที่สองตำบลสหกรณ์นิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีหลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างและไฟส่องสว่างเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุออนิวสี่ประตูสีบรอนเทาหมายเลขทะเบียนสี่ขอไข่จอจานสี่หกหนึ่งสี่กรุงเทพมหานครหงายท้องจมอยู่ใต้ท้องน้ำเห็นเพียงแค่ล้อรถที่โผล่ขึ้นมาจากการตรวจสอบพบคนขับเสียชีวิตติดอยู่ภายในดังนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิจึงรีบประสานพันตำรวจตรีหญิงสถิตพรเสือสดสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลทองผาภูมิเดินทางมาร่วมกันชันสูตรการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาค่อนข้างลำบากเจ้าหน้าที่ต้องใช้เลื่อยตัดต้นไม้ออกโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่บ้านบ้านสะพานลาวนำรถไถมาลากรถยนต์กระบะขึ้นมาจากน้ำจากนั้นจึงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรจึงสามารถนำรถยนต์และร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตต่อมาคือนายพันเกียรติชวันกุลอายุ สี่สิบหก ปีชาวกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านภูเตยตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจากการสอบถามคนรู้จักกับผู้เสียชีวิตทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพันเกียรติได้ขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าวมาหาเพื่อนที่บ้านสะพานลาวหมู่ที่สองตำบลสหกรณ์นิคมจนกระทั่งตกดึกนายพันเกียรติจึงขับรถยนต์เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านพักโดยนายพันขับรถออกจากบ้านเพื่อนมาได้ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นก็มาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตดังกล่าวหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์เวรร่วมกันชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นแล้วเสร็จจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธินำร่างไปไว้ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิก่อนที่จะนำไปผ่าชันสูตรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งที่ศูนย์นิติเวชจังหวัดราชบุรีซึ่งขณะนี้ครอบครัวและญาติของนายพันเกียรติกำลังเดินทางมาดูศพและจะได้นำไปทำพิธีทางศาสนาส่วนสาเหตุที่แท้จริงนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนต่อไป เบื้องต้นคาดว่าขณะที่นายพันเกียรติขับรถมาออกมาจากบ้านเพื่อนด้วยความเร็วและท้องฟ้ามืดเนื่องจากเป็นช่วงเวลากลางคืนเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางโค้งทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ริมทางอย่างแรงรถยนต์ได้ตกลงไปในน้ำแล้วจมลงไปอย่างรวดเร็วอีกทั้งต้นไม้ที่ถูกรถชนได้หักโค่นล้มทับอีกชั้นหนึ่งทำให้ชาวบ้านที่มาไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทัน